ปริศนาเหนือน่านฟ้าอลาสก้า เหตุการณ์ JAL หนึ่งหกสองแปด สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไป สำรวจหนึ่งในเหตุการณ์เผชิญหน้ากับวัตถุบิน ที่ไม่สามารถระบุเอกลักษณ์ หรือ UFO ที่น่าทึ่ง และเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์การบินสมัยใหม่ นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเที่ยวบิน Japan Airlines Cargo Flight หนึ่งหกสองแปด เหนือน่านฟ้าอันหนาวเหน็บของอลาสก้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ไพศาลมักเต็มไปด้วยความลึกลับ และบางครั้งความลึกลับเหล่านั้นก็ปรากฏตัวต่อหน้าพยานที่ไม่คาดคิดที่สุด นั่นคือนักบินพาณิชย์ผู้มีประสบการณ์สูง เรื่องราวของ JAL หนึ่งหกสองแปด ไม่ใช่เรื่องเล่าปากต่อปาก แต่มันคือเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกอย่างเป็นทางการ มีการสอบสวนโดยหน่วยงานการบิน และยังคงทิ้งคำถามมากมายที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน อะไรกันแน่ที่กัปตัน Kenji Terauchi และลูกเรือของเขาได้เผชิญหน้าในคืนอันมืดมิดนั้น มันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ความเข้าใจผิด หรือการมาเยือนจากนอกโลก ร่วมเดินทางไปกับเราเพื่อค้นหาความจริงเบื้องหลังปริศนาเหนือน่านฟ้าครั้งนี้กันครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เที่ยวบิน Japan Airlines Cargo หนึ่งหกสองแปด ซึ่งเป็นเครื่องบินขนส่งสินค้าแบบ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด สองศูนย์ เอฟ กำลังปฏิบัติภารกิจตามปกติในการเดินทางข้ามทวีป จากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส มุ่งหน้าสู่สนามบินนานาชาตินาริตะ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยมีกำหนดแวะพักที่เมืองแองเคอเรจ รัฐอลาสก้า สหรัฐอเมริกา บนเครื่องบินลำนี้มีลูกเรือผู้เชี่ยวชาญ สาม คน ได้แก่ กัปตัน Kenji Terauchi นักบินผู้มีชั่วโมงบินสูง และประสบการณ์โชกโชน นักบินผู้ช่วยหรือ First Officer ทาคาโนริ ทาเมฟูจิ และวิศวกรประจำเที่ยวบิน หรือ Flight Engineer โยชิ ซุคุบะ พวกเขาคือทีมงานที่คุ้นเคยกับการเดินทางระยะไกล และสภาพอากาศที่ท้าทาย การเดินทางช่วงแรกจากปารีสไปยังไอซ์แลนด์ และจากไอซ์แลนด์ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกและแคนาดา เป็นไปอย่างราบรื่น แต่เมื่อเครื่องบินเข้าสู่น่านฟ้าของอลาสก้า สิ่งที่ไม่คาดฝันก็กำลังจะเกิดขึ้น เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ด นาทีตามเวลาท้องถิ่นของอลาสก้า ขณะที่ JAL หนึ่งหกสองแปด กำลังบินอยู่ที่ระดับความสูง สามหมื่นห้าพัน ฟุต เหนือพื้นที่ห่างไกลทางตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐ ใกล้กับฟอร์ตยูคอน ท้องฟ้าเริ่มมืดสนิท มีเพียงแสงดาวและแสงจันทร์ กัปตันเทราอุชิ ซึ่งกำลังมองออกไปนอกหน้าต่างห้องนักบิน สังเกตเห็นแสงไฟประหลาดสองดวง ปรากฏขึ้นทางด้านซ้ายของเครื่องบิน ในตอนแรกเขาคิดว่าอาจเป็นเครื่องบินทหารที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ในบริเวณนั้น ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกในน่านฟ้าแถบนี้ แต่แสงไฟเหล่านั้นไม่ได้เคลื่อนที่เหมือนเครื่องบินปกติ มันดูเหมือนจะรักษาระยะห่าง และบินขนานไปกับ JAL หนึ่งหกสองแปด อย่างต่อเนื่อง กัปตันเทราอุชิเฝ้าสังเกตการอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจสอบถามลูกเรือคนอื่น และติดต่อหอควบคุมการจราจรทางอากาศ หรือ เอ ที ซี ที่ศูนย์ควบคุมในแองเคอเรจเพื่อสอบถามว่ามีเครื่องบินลำอื่นอยู่ในบริเวณใกล้เคียงหรือไม่ คำตอบที่ได้รับกลับมาคือ ไม่มี ไม่มีรายงานเครื่องบินลำอื่นใด ๆ ในรัศมีที่ใกล้เคียงกับ JAL หนึ่งหกสองแปด เลย นี่คือจุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้าที่แปลกประหลาดและยาวนานเกือบหนึ่งชั่วโมง วัตถุสองลำแรกที่กัปตันเทราอุชิเห็น เขาอธิบายในภายหลังว่าเป็นแสงไฟสว่างจ้า เรียงตัวกันในแนวตั้งหรือแนวนอนสลับกันไป บางครั้งดูเหมือนมีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ประกอบด้วยหัวฉีดหรือเครื่องขับผลันที่พ่นเปลวไฟออกมาเป็นระยะระยะ แสงไฟเหล่านี้เคลื่อนเข้ามาใกล้เครื่องบินมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งบินขนาบข้างในระยะที่ใกล้มาก กัปตันเทราอุชิรายงานว่าแสงจากวัตถุเหล่านี้สว่างจ้าจนส่องเข้ามาในห้องนักบิน และเขารู้สึกได้ถึงความร้อนที่แผ่ออกมาจากพวกมัน ความประหลาดใจเริ่มเปลี่ยนเป็นความกังวล กัปตันเทราอุชิตัดสินใจทำการหลบเลี่ยง โดยขออนุญาตจาก เอ ที ซี เพื่อเปลี่ยนเส้นทางและระดับความสูง เขาหักเลี้ยวเครื่องบิน สามร้อยหกสิบ องศา และลดระดับความสูงลง แต่สิ่งที่น่าตกใจคือ วัตถุทั้งสองยังคงติดตามเครื่องบินมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเลี้ยวไปทางไหนก็ตาม ราวกับว่าพวกมันกำลังเล่นกับเครื่องบิน เจ็ดสี่เจ็ด ลำยักษ์นี้ และแล้วเหตุการณ์ก็ยิ่งทวีความแปลกประหลาดขึ้นไปอีก เมื่อกัปตันเทราอุชิรายงานว่าเขาเห็นวัตถุที่สามปรากฏขึ้น วัตถุลำนี้มีขนาดใหญ่กว่าสองลำแรกมาก เขาเปรียบเทียบขนาดของมันว่าใหญ่กว่าเรือบรรทุกเครื่องบินถึงสองเท่า และเรียกมันว่ายานแม่ วัตถุขนาดยักษ์นี้ปรากฏขึ้นด้านหลังเครื่องบิน และดูเหมือนจะติดตามมาในระยะห่างๆ ขณะที่วัตถุสองลำแรกได้หายไป การเผชิญหน้าครั้งนี้กินเวลานานเกือบ ห้าสิบ นาที สร้างความตึงเครียดและความหวาดหวั่นกับลูกเรือเป็นอย่างมาก ตลอดระยะเวลาของการเผชิญหน้า กัปตันเทราอุชิได้ติดต่อสื่อสารกับหอควบคุมการจราจรทางอากาศที่แองเคอเรจอย่างต่อเนื่อง เพื่อรายงานสถานการณ์และขอข้อมูลยืนยัน บันทึกการสนทนาระหว่าง JAL หนึ่งหกสองแปด และ เอ ที ซี เผยให้เห็นถึงความพยายามของทั้งสองฝ่ายในการทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เอ ที ซี ที่ Anchorage ยืนยันว่าพวกเขาไม่เห็นเครื่องบินลำอื่นใดบนจอเรดาร์หลัก แต่ในบางช่วงเวลา พวกเขาก็สามารถจับสัญญาณเป้าหมายที่ไม่สามารถระบุได้ในบริเวณใกล้เคียงกับ JAL หนึ่งหกสองแปด ได้เป็นพักๆ สัญญาณเหล่านี้ปรากฏขึ้นและหายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ยากต่อการยืนยันว่าเป็นวัตถุจริงหรือไม่ นอกจากนี้ เอ ที ซี ยังได้ประสานงานไปยังศูนย์ควบคุมปฏิบัติการทางทหารในภูมิภาค Regional Operations Command Center หรือ อาร์ โอ ซี เพื่อตรวจสอบด้วยเรดาร์ทางทหาร แต่ก็ไม่สามารถยืนยันการมีอยู่ของวัตถุอื่นใดนอกเหนือจาก JAL หนึ่งหกสองแปด ได้อย่างชัดเจน เอ ที ซี ยังได้ขอให้เครื่องบินลำอื่นที่บินอยู่ในบริเวณใกล้เคียงช่วยสังเกตการณ์ด้วย มีเครื่องบินของสายการบิน United Airlines และเครื่องบินขนส่ง ซี หนึ่งสามศูนย์ ของกองทัพอากาศสหรัฐอยู่ในพื้นที่นั้น แต่ลูกเรือของทั้งสองลำรายงานว่าไม่เห็นสิ่งผิดปกติใด ๆ ทั้งด้วยสายตาและบนจอเรดาร์ของพวกเขา เห็นเพียงแค่เครื่องบิน JAL หนึ่งหกสองแปด เท่านั้น สถานการณ์ยิ่งทวีความซับซ้อนและน่าฉงนมากขึ้น แม้ว่ากัปตันเทราชีจะเป็นผู้รายงานหลักและให้รายละเอียดที่ชัดเจนที่สุด แต่ลูกเรืออีกสองคนก็มีมุมมองและคำให้การของตนเองเช่นกัน First Officer ทาคาโนริ ตาเมฟูจิ ซึ่งนั่งอยู่ทางด้านขวาของห้องนักบิน ยืนยันว่าเห็นแสงไฟประหลาด แต่เนื่องจากตำแหน่งที่นั่ง เขาจึงไม่สามารถมองเห็นวัตถุทางด้านซ้ายได้อย่างชัดเจนเท่ากัปตัน เขาอธิบายสิ่งที่เห็นว่าเป็นเพียงแค่แสงไฟ และไม่สามารถยืนยันได้ว่าแตกต่างจากแสงดาวหรือไม่ ส่วน Flight Engineer โยชิ ซุคุบะ ซึ่งนั่งอยู่ด้านหลังนักบินทั้งสอง ให้การผ่านล่ามเป็นภาษาญี่ปุ่น เขายืนยันว่าเห็นแสงไฟสองแบบที่ไม่ใช่แสงไฟจากเมือง แต่เช่นเดียวกับนักบินผู้ช่วย เขาไม่สามารถระบุรูปร่างหรือโครงสร้างของวัตถุเหล่านั้นได้คำให้การของลูกเรือทั้งสามมีความคล้ายคลึงกันในแง่ของการรับรู้ถึงสิ่งผิดปกติ แต่ก็มีความแตกต่างในรายละเอียดและระดับความชัดเจนของการมองเห็น ซึ่งอาจเกิดจากตำแหน่งที่นั่งและมุมมองที่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม พวกเขาทั้งหมดเห็นพ้องกันว่ามีบางอย่างที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้นในคืนนั้น หลังจากติดตามเครื่องบิน JAL หนึ่งหกสองแปด เป็นเวลานานเกือบ ห้าสิบ นาที วัตถุลึกลับทั้งหมดก็หายไปจากสายตาของลูกเรือ ขณะที่เครื่องบินกำลังเข้าใกล้สนามบินนานาชาติแองเคอเรจมากขึ้น เที่ยวบิน JAL หนึ่งหกสองแปด สามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัยในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาที โดยไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงใด ๆ เกิดขึ้นกับเครื่องบินหรือลูกเรือ เมื่อลงจอดแล้ว ลูกเรือทั้ง สาม คนได้ให้ข้อมูลเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่ภาคพื้นของ Japan Airlines และเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐ หรือ เอฟ เอ เอ ข่าวการเผชิญหน้ากับ ยู เอฟ โอ ของเที่ยวบิน JAL หนึ่งหกสองแปด เริ่มแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ดึงดูดความสนใจจากสื่อมวลชนและสาธารณชนในเวลาต่อมา เหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะจบลงอย่างปลอดภัย กลับเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบสวนและการถกเถียงที่จะดำเนินต่อไปอีกหลายปี เอฟ เอ เอ ได้ดำเนินการสอบสวนเหตุการณ์ JAL หนึ่งหกสองแปด อย่างเป็นทางการ มีการรวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่ง ทั้งบันทึกการสื่อสารทางวิทยุ ข้อมูลจากเรดาร์ภาคพื้น และเรดาร์ทางทหาร รวมถึงการสัมภาษณ์ลูกเรือทั้ง สาม คนอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่สอบสวนของ เอฟ เอ เอ ประเมินว่าลูกเรือทุกคนเป็นปกติ เป็นมืออาชีพ มีเหตุผล และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือแอลกอฮอล์ อย่างไรก็ตาม ผลการวิเคราะห์ข้อมูลเรดาร์กลับไม่สามารถยืนยันคำให้การของกัปตันเทราชีได้อย่างชัดเจน เอฟ เอ เอ สรุปว่าสัญญาณเรดาร์ที่ไม่แน่นอนที่ตรวจพบบางครั้งอาจเป็นเพียงสัญญาณรบกวน หรือภาพแยกของเครื่องบินที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ พวกเขาไม่พบหลักฐานทางเรดาร์ที่แน่นหนาพอ จะยืนยันการมีอยู่ของวัตถุขนาดใหญ่ตามที่กัปตันอธิบาย นอกจากนี้ เอฟ เอ เอ ยังเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจว่า กัปตันเทราชีเคยรายงานการพบเห็น ยู เอฟ โอ มาก่อนหน้านี้แล้วถึง สอง ครั้ง และหลังจากเหตุการณ์ JAL หนึ่งหกสองแปด เขาก็ยังรายงานการพบเห็นอีก สอง ครั้งในเดือนมกราคมปีถัดมา ทำให้ เอฟ เอ เอ ตั้งข้อสังเกตว่าเขาอาจเป็นผู้รายงาน ยู เอฟ โอ ซ้ำ ยู เอฟ โอ Repeater ซึ่งอาจส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของคำให้การในมุมมองของบางคน รายงานการสอบสวนอย่างเป็นทางการของ เอฟ เอ เอ จึงไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่โด่งดังเช่นนี้ ย่อมต้องมีการสืบสวนและเสนอคำอธิบายจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ และกลุ่มผู้คลางแคลงใจ Skeptics หนึ่งในนักวิเคราะห์ที่โดดเด่น คือฟิลิป เจ คลาส บรรณาธิการนิตยสาร Aviation Week and Space Technology และนักสืบสวน ยู เอฟ โอ ที่มีชื่อชั้น คลาสได้ศึกษาข้อมูลทั้งหมด และเสนอคำอธิบายที่เป็นไปได้ทางดาราศาสตร์ คลาสชี้ให้เห็นว่าในคืนที่เกิดเหตุ ดาวเคราะห์ที่สว่างที่สุดสองดวง คือดาวพฤหัสบดีและดาวอังคาร ปรากฏอยู่ในตำแหน่งบนท้องฟ้าที่สอดคล้องกับบริเวณที่กัปตันเทราอุชิ รายงานว่าเห็นวัตถุสองลำแรก โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดี ซึ่งมีความสว่างมากและอยู่ใกล้ขอบฟ้า อาจถูกเข้าใจผิดว่าเป็นวัตถุบินในระดับความสูงเดียวกันกับเครื่องบินได้ คลาสยังตั้งข้อสังเกตถึงความขัดแย้งบางประการ ระหว่างบันทึกการสนทนาทางวิทยุในขณะเกิดเหตุ กับคำให้สัมภาษณ์ของกัปตันเทราอุชิในภายหลัง รวมถึงความแตกต่างในคำให้การของลูกเรือแต่ละคน นอกจากนี้การที่กัปตันเทราอุชิเป็นผู้รายงาน ยู เอฟ โอ ซ้ำก็ถูกนำมาใช้เป็นข้อโต้แย้งถึงความเป็นไปได้ที่เขาอาจมีอคติหรือจินตนาการไปเอง อย่างไรก็ตามคำอธิบายเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถตอบคำถามได้ทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำอธิบายเกี่ยวกับยานแม่ขนาดใหญ่ และความรู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ออกมาจากวัตถุทำให้เหตุการณ์ JAL หนึ่งหกสองแปด ยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์กระแสหลัก ไม่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร เหตุการณ์ JAL สิบหกยี่สิบแปด ได้สร้างผลกระทบอย่างกว้างขวาง และกลายเป็นหนึ่งในกรณีศึกษา ยู เอฟ โอ ที่สำคัญที่สุดในโลก มันจุดประกายความสนใจของสื่อมวลชนและสาธารณชนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน มีการนำเสนอเรื่องราวนี้ในข่าว หนังสือ นิตยสาร และรายการโทรทัศน์มากมาย ทั้งในสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และทั่วโลก เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมสมัยนิยมที่เกี่ยวข้องกับ ยู เอฟ โอ และปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ มันถูกอ้างอิงถึงบ่อยครั้งในสารคดีและการอภิปรายเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตนอกโลก และการมาเยือนของยานอวกาศจากต่างดาว แม้จะมีข้อกังขาและคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่เรื่องราวอันน่าทึ่งของ JAL หนึ่งหกสองแปด ก็ยังคงตราตรึงใจผู้คนและกระตุ้นจินตนาการเกี่ยวกับความลึกลับในจักรวาล มันได้ทิ้งมรดกไว้ในฐานะกรณีศึกษาที่ซับซ้อน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความท้าทายในการตรวจสอบ และทำความเข้าใจปรากฏการณ์ในปัจจุบัน และแล้วการเดินทางของเราในการสำรวจเหตุการณ์ JAL สิบหกยี่สิบแปด ก็มาถึงบทสรุป เราได้พิจารณาคำให้การของลูกเรือ หลักฐานจากเรดาร์ การสืบสวนอย่างเป็นทางการ และคำอธิบายจากมุมมองต่างๆ แต่ท้ายที่สุดแล้วคำถามสำคัญยังคงอยู่ อะไรคือสิ่งที่ลูกเรือ JAL หนึ่งหกสองแปด ได้เผชิญหน้าจริงในคืนนั้นเหนือน่านฟ้าอลาสก้า มันคือดาวเคราะห์ที่สว่างจ้า ปรากฏการณ์บรรยากาศที่หายาก หรือเป็นหลักฐานของเทคโนโลยีที่ไม่ใช่ของมนุษย์ แม้เวลาจะผ่านไปหลายทศวรรษ เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบสุดท้าย มันท้าทายให้เราตั้งคำถามเกี่ยวกับขีดจำกัดของความรู้และความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล และความเป็นไปได้ที่ว่าเราอาจไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอะไรคือคำอธิบายที่น่าเชื่อถือที่สุดสำหรับเหตุการณ์ JAL หนึ่งหกสองแปด ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาที่น่าสนใจแบบนี้อีกในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ